ผู้ที่ปฏิบัติธรรมพระพุทธเจ้าจริงแล้วคุณสมบัติอันวิเศษคือ จะเป็นผู้ที่รับใช้ประชาชนรับใช้โลกโลกานุกัมปา แล้วก็จะ ให้มนุษย์อยู่เย็นเป็นสุขพหุชนะสุขายะ ทำให้เกิดความสุขที่เป็นความสุขเป็นวูปสโมสุขหรืออุปสโมสุข ไม่ใช่สุขแบบโลกีสุขบำเรอกิเลส ไอ้สุขอย่างนั้นเป็นสุขลิกะ เป็นสุขเท็จ สุขฉาบฉวยสุขที่มันหลอกเราเหมือน หยดน้ำค้างเหมือนพยับแดดเหมือนฟองคลื่น เหมือนหยวกกล้วย มันไม่มีหรอก มันไม่อยู่คงทนอะไรหรอกมันเดียวเดียวแล้วมันก็หายไป มันมีอยู่อย่างนั้นเนี่ยมันไม่เที่ยงมันแวบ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 แต่ไอ้ที่คนไม่เข้าใจแล้วหลงสั่งสมลงใส่จิตตนนี่สิคือ อนุสัย หลงว่ามันมีจริงหลงว่ามันอยากได้ลาภได้ยศได้เยอะแล้วก็แย่งกันฆ่ากันทำลายกันให้มันไม่สงบในบ้านเมืองให้เป็นทุกข์เป็นร้อน เพราะจิตมันยังโลภยังอยากได้อยากเป็นอยากมี มันเป็นสิ่งที่น่าพึงใจเป็นสุภะ ทั้งที่มันไม่ใช่ มันเป็นอสุภะลาภยศสรรเสริญโลกียสุขแล้วมันอสุภะ มันไม่ใช่สุภะ มันไม่ใช่สิ่งที่น่าพึงใจน่าได้น่ามีน่าเป็นเลย แต่เราเป็นหลงมันเป็นอุปทานสร้างขึ้นมาว่าโอ้โหมันเป็นรสอร่อยนะเป็นอัศาธานะเป็นสิ่งที่โอ้โหชื่นใจ แล้วก็มีตัวปลอมๆว่าอาการชื่นใจนะมัน บางทีนี่นะ คนเนี่ยอร่อยอันนี้นะโอ้โหกัดเขาอร่อยเนี่ยอีกคนนึงโอ้โหอร่อยจริงๆและอร่อยตัวนั้นของเขามากกว่าของอีกคนคนหนึ่งนะ อร่อยอะไรก็กัดอันนี้ด้วยกันน่ะ อันเดียวกันนี่นะคนนี้กัดโอ้โห แซ่บอีหลีเหรอ ของนี้คนนี้อีกคนนึงกัดบอก โอ้โห เขานี่หนักกว่าเก่าหนักกว่าคนนั้นเลยเขาอารมณ์เขา แซ่บจริงๆอีหลีเหรอ ชัดๆเลยมันอร่อยของเขากับ อาการมากกว่าไอ้มากไอ้น้อยพวกนี้เนี่ย อุปทานสร้างลมๆแรงๆขึ้นมาปั้นบริโภคเอง ของตนเอง ยิ่งกับหมาแทะกระดูกกินน้ำลายตัวเอง อร่อยรสน้ำลายตัวเองแทะกระดูกแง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 ก มันไม่มีอะไรมันมีอุปทานสร้างเป็นมโนมยอัตตาเป็นอัตตาอันหนึ่งที่สำเร็จด้วยจิตรสอร่อยนี่มันสำเร็จด้วยคุณสร้างมันมีมาปฏิบัติธรรมเสร็จแล้วรสอร่อยนี่หายไปจากจิตมันไม่มีเลยมันเฉยๆกลางๆมันมีแต่รสแตงกวาเนี่ยมันก็อย่างนี้จืดๆหน่อยไอ้นี่ก็ไม่รสอย่างนั้นไอ้นี่ก็รสอย่างนี้ ไอ้นี่ก็กลิ่นอย่างนี้ไอ้นี่ก็เสียงอย่างนั้นไอ้นั่นก็สัมผัสเสียดสีเย็นร้อนอ่อนแข็งอย่างนี้อย่างนี้เท่านั้นนะมันตามเป็นจริงทุกคนสัมผัสแล้ว ในทวารทั้งห้าทั้งหกเนี่ย สัมผัสแล้วได้รับอาการเดียวกันหมด แต่สมมุติแม่ชื่นใจมากชื่นใจน้อย ปรุงแต่งมันเป็นหน้าได้มากหน้าได้น้อย ของตนเองแต่ละคนไป ไม่เท่ากัน เท่านั้นเองมันของปลอม จึงเรียกว่าสุขาลิกะ อาตมาก็ไม่เก่งนะอธิบายไปแล้วนี่มันพอเข้าใจได้ไหม
ได้
สาธุว่าไม่เมื่อยเปล่า พอมีคนเข้าใจได้บ้างก็ยังดี
ครับ
พิสูจน์ที่อาตมาอยากให้พวกคุณนั่นนะพิสูจน์กันจริงๆแล้วก็มันจะได้ไม่นั่งติดรสอร่อยรสสนุกสนานรสอะไร